ยืนที่หน้าต่างอยู่แล้ว
ยืนที่ต่างแล้วก็มองกวาดสายตาแล้วไปเจอนางเอกพอดีแล้วก็ยิ้มมันหวาน
เท้าหน้าต่างไว้
ปั๊บ
เดี๋ยวก็ทำเกินบทบาทเปล่าเนี่ย ก็ให้ยิ้มเฉยๆก็มีส่งจูบด้วยอย่างนี้หรือแต่ว่าเราจะ improvise
อันไว้ได้เลยแสดงออกได้เต็มที่ฮะ
อ๋อเหรอ
ครับผมขอโทษผมลืมบอกไป
อ๋อได้
คุณเท่งพร้อมนะฮะ
ครับ
ถอนตัวไหมฮะ
ไม่
Action
ฝากไมค์ไหมฮะ
เอา
คู่แข่งคู่แข่งคู่แข่งกันคู่แข่งกัน
ตรงหน้าต่างนะ
หน้าต่างครับบานเดิมอะฮะ
เชิญนางเอกมากินไวน์ด้วยกัน
โอ้สูสีไหมเนี่ยสูสีไหมฮะ
เอาก็ไม่รู้ไง ก็ไม่รู้บอกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมขอสักครั้งเดี๋ยวช่วยยืนนะฮะ
ครับ
ใครคิดว่าเป็นพี่ก้องสหรัถเป็นพระเอกครับเรื่องนี้
ไม่มี dialogue เหรอหรือไม่เอาเหรอ
อะไรนะฮะ
dialogue ไม่มีเหรอ
ยังครับเดี๋ยวผมขอปรบมือก่อนนะ
อ๋อได้
ใครคิดว่าเป็นพี่ก้องสหรัถครับ ใครคิดว่าเป็นพี่เท่งครับ มันนะฮะ มันมีเสียงกรี๊ดผสมโห่ฮะ ผมเลยไม่แน่ใจ
เสียงกรี๊ด ผมมีโอกาสผมจะบวชทดแทนพระคุณท่านครับผม
บวชอีกแล้วเหรอฮะ
บวชอีกแล้ว